499 แค่รหัสเองจะดีหรอ ซึ่งเราก็บอกได้เลยว่ารหัสเลือกคน คนเลือกรหัส ตัดสินใจให้ดีค่ะ แล้วความรวยความปังจะเป็นของคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแม่หมอพิมพ์ดาวนะคะ หรือว่า Pimstar Tarot นั่นเองค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของรหัสเงินล้านนั่นเองนะคะ รหัสเงินล้านคืออะไร รหัสเงินล้านก็คือรหัสตัวเลขนะคะ 6 ตัวก็ได้ 4 ตัวก็ได้แล้วแต่คุณจะสั่งนะ แม่หมอเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในการวางตัวเลขนะคะ จากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆคนที่แม่หมอรู้มาใช้รหัสตัวเลขแช่งตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางคนใช้ 1331 โอ้โห แรงมาก เงินเข้ามาแล้วก็ออก เงินต้องใช้จ่ายไปกับการผ่าตัดสูญเสีย หรือบางคนเป็นผู้หญิงโอ้สวยเลยการงานดีหน้าที่ดี แต่ใช้ 2552 คุณอันเนี้ยมันคือเลขนารีอุปถัมภ์หรือเปล่า แล้วเงินตัวเนี้ยคุณจะต้องเอาไปอุดหนุนผู้ชาย เอาไปเปย์ผู้ชาย แล้วทำไมเราถึงจะต้องเอาเงินที่เราตรากตรำเหนื่อยไปเปย์คนอื่นด้วย แล้วเลข 2552 เนี่ยถ้าคุณมีแบบเพื่อนร่วมงานคู่แข่งเป็นผู้ชายคุณแพ้เขานะ เพราะคุณจะแพ้เขาเพราะไอ้เลข 25 เนี่ยมันเป็นเลขที่ไม่เหมาะกับผู้หญิง แต่ถ้าผู้ชายใช้โอ้โหดีเลย นารีอุปถัมภ์ผู้หญิงเปย์เอาชนะคู่แข่งได้อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันอ่ะคุณไม่เคยรู้ว่าดีนะคะ หรือว่าเลขแบบสวยๆเลย 678อุ้ยเลขเรียงนี่อุ้ยสวยจัง คุณรู้เปล่า 67อ่ะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ ถึงแม้ว่า 78 จะเป็นคู่ราหูกับเสาร์อะแต่ 678อะไม่ดีนะคุณ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าการวางตัวเลขมันยากสำหรับคุณ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่หมอพิมพ์ดาวคนนี้นะคะ ก็ 1 ชุด 1 ไฟล์เนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ตัวเลข 24 รหัสเนาะ ที่เราให้คุณถึง 24 รหัสเนี่ย เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งชีวิตของคุณเลย ตั้งแต่บัดเนี้ยจนถึงโกเวนกรของคุณเนี่ยที่คุณแบบ สู่ขิตไปอ่ะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ เลขดีแน่นอน คำถามก็คือว่าแม่หมอคะเราให้มาทำไมตั้ง 24 หนูจะเลือกชุดไหนแล้วมันจะดีหนูจะใช้ยังไง ค่อยๆคัดเลขค่ะ ค่อยๆคัดตัวเลขที่คุณชอบจริงๆ เลขมันจะเป็นเลขของคุณ คุณจะรู้สึกเองได้นะคะ แล้วก็ป้องกันสแกมเมอร์ด้วยนะ ถ้าแม่หมอแบบให้ไปหนึ่งตัวเลข แล้วคุณเอาไปใช้อะแล้วสแกมเมอร์มันรู้ คุณซวยเลยนะ เงินคุณหายเลยนะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงจะต้องมี 24 ตัวเลขนะคะ และถ้าซื้อวันนี้ค่ะ แม่หมอแถมให้เป็นพิเศษเลยนะคะ แถมให้ค่ะเป็นรหัสต่อท้ายไลน์นั่นเองค่ะ ใช้ท้ายไลน์ก็ได้ท้าย IG ก็ได้นะคะ หรือว่าเขียนใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อที่แม่หมอพิมพ์ดาวได้เลยนะคะ 499 บาท รอไม่เกิน 1-2 วันเท่านั้นค่ะ ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะสั่งอยากรวยอยากปัง สั่งได้เลยค่ะ มันไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะได้มาเจอคลิปนี้หรือว่าจะได้มาเปลี่ยนรหัสเงินล้าน ถ้ากรรมคุณยังเยอะ หรือ คุณยังไม่พร้อมเปลี่ยน หรือเจ้ากรรมนายเวรคุณไม่อนุญาตให้คุณเปลี่ยน คุณจะไม่มีความคิดจะไม่มีความรู้สึกอยากเปลี่ยน คุณจะไม่มีความรู้สึกอยากพัฒนาตัวเอง อยากให้ตัวเองดีขึ้น รวยขึ้น ปังขึ้น โอเค คุณอาจจะอยากรวยขึ้น แต่ว่าคุณจะรู้สึกว่า 499 แค่รหัสเอง จะดีหรอ แต่มันแพงนะอะไรเงี้ย คุณก็จะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ซึ่งเราก็บอกได้เลยว่ารหัสเลือกคน คนเลือกรหัสนะคะ ตัดสินใจให้ดีค่ะ แล้วความรวยความปังจะเป็นของคุณนะคะ